สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อหลายคนกำลังจับตามองมากๆเลยก็คือ หกจี ค่ะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องอัปเกรดความเร็วอินเทอร์เน็ตธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ แต่มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิตไปเลยจริง
ใช่เลยครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ไฟว์จี เนี่ยเหมือนยุคที่เราเริ่มเชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกัน แต่ข้อมูลล่าสุดจากทาง ไอ ที ยู ที่เขาเรียก หกจี ว่า ไอ เอ็ม ที สองพันสามสิบ เนี่ยนะครับ เขามองไปไกลกว่านั้นอีก คือ หกจี จะเป็นยุคของการหลอมรวมหรือ merging เลยครับ ทั้งโลกที่เราจับต้องได้ โลกดิจิทัล แล้วก็อาจจะรวมถึงโลกทางชีวภาพด้วย มันจะผสานกันแบบเอ่อเนียนสนิทมากขึ้น พรมแดนที่เราคุ้นๆกันอยู่เนี่ยอาจจะจางลงไปเยอะเลยครับ
โห ฟังดูน่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองแกะกล่องดูกันหน่อยได้ไหมคะ ว่าจริง ๆ แล้ว หกจี เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ต่างจาก ห้าจี ที่เราก็ว่าเร็วแล้วนะ ยังไงบ้างแล้วโลกเราจะเปลี่ยนไปทางไหนถ้ามี หกจี คะ
ได้เลยครับ
ถ้าพูดถึงความต่างเนี่ย คนมักจะนึกถึงเรื่องตัวเลขก่อนเลย ประสิทธิภาพหรือ เค พี ไอ มันก้าวกระโดดจาก ห้าจี ไปไกลแค่ไหนคะ
เรียกว่าก้าวกระโดดแบบเอ่อครั้งใหญ่เลยครับ ถ้าเราไปดูเป้าหมายหลักๆ ที่เขาวางไว้นะครับ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เร็วขึ้นนิดหน่อย แต่มันปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ ไปเลย อย่างเรื่องความเร็วสูงสุดหรือ Peak Data Rate เนี่ย ห้าจี เราพูดกันที่ ยี่สิบ กิกะไบต์ per second ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เร็วมากแล้วนะ
ครับ แต่ หกจี เนี่ยตั้งเป้าไปที่ระดับ Terabit per second หรือ ที บี พี เอส อาจจะ หนึ่ง ที บี พี เอส หรือมากกว่านั้นอีก คือเร็วขึ้นราวๆ ห้าสิบถึงร้อย เท่าเลยนะครับ
โห ห้าสิบถึงร้อย เท่า
แต่ที่ผมว่าน่าทึ่งกว่านั้นคือเรื่องความหน่วงแฝงหรือ latency ครับ คือ delay นี่แหละ
อืม ค่ะ
ห้าจี ทำได้ดีมากแล้วนะครับ ที่ หนึ่ง millisecond หรือ ms
ค่ะ
แต่ หกจี ตั้งเป้าลดลงไปเหลือแค่ หนึ่ง microsecond หรือ mus
ไมโคร เร็วกว่าเดิมเป็นพันเท่าเลยเหรอคะ
ใช่ครับพันเท่า แล้วก็ยังรองรับอุปกรณ์ได้แน่นขึ้นอีก สิบ เท่า เป็น สิบ ล้านอุปกรณ์ต่อตารางกิโลเมตร แล้วก็ระบุตำแหน่งแม่นขึ้น จาก สิบ เซนเป็น หนึ่ง เซน แถมเป็น สาม มิติด้วยครับ
โอ้โหหนึ่งไมโครวินาที หนูยังนึกภาพไม่ออกเลยค่ะว่ามันเร็วขนาดไหน แล้วความเร็วระดับนี้มันสำคัญยังไงคะทำไมต้องเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จุดนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือความหน่วง หนึ่ง ms ของ ไฟว์จี เนี่ย มันเร็วพอสำหรับการโต้ตอบนะครับ เช่น เล่นเกม วี อาร์ ไม่กระตุก ควบคุมโดรนได้ค่อนข้างดี แต่ หนึ่ง mus ของ หกจี เนี่ย มันเข้าใกล้คำว่าทันทีทันใดจริง ๆ แล้วครับ มันเร็วกว่าการตอบสนองของระบบประสาทเราเสียอีก
จริงเหรอคะ เร็วกว่าระบบประสาทเราอีกเหรอ
ครับผม นี่คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับอ่าการควบคุมที่ซับซ้อนมากๆ หรือแม้กระทั่งการสัมผัสผ่านเครือข่าย ลองนึกภาพว่าเครือข่ายทำหน้าที่เหมือนระบบประสาทเสมือน ที่ส่งผ่านความรู้สึกหรือ haptic feedback ได้ทันทีเลย เหมือนเรากำลังสัมผัสสิ่งนั้นจริง ๆ แม้จะอยู่ไกลกันมาก
อ๋อ
ๆ ความแม่นยำแล้วก็ความรู้สึกตอบสนองแบบสูงสุดจริง
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วความเร็วระดับ ที บี พี เอส ที่ว่าเร็วขึ้น ห้าสิบถึงร้อย เท่าล่ะคะ นอกจากดาวน์โหลดหนังจบในพริบตาแล้ว มันมีประโยชน์อะไรอีกเหรอคะ
ๆ ครับ ความเร็วระดับนั้นเนี่ยจริง ๆ ที่บอกว่าดาวน์โหลดหนัง เอช ดี หลายสิบเรื่องได้ในวินาทีเดียว มันก็ใช่ครับ แต่จุดประสงค์หลักจริง ๆ เนี่ย มันจำเป็นมากสำหรับแอปพลิเคชันที่ต้องรับส่งข้อมูลมหาศาลแบบเรียลไทม์ยกตัวอย่างเช่น การสร้างภาพโฮโลแกรมของคนที่คุยกับเรา ให้มันดูสมจริงมาก ๆ หรือการสร้างคู่แฝดดิจิทัลของโรงงานทั้งโรงงาน ที่มันต้องอัปเดตข้อมูลสถานะต่าง ๆ ตลอดเวลาจริง
อ๋อค่ะ
ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องดาวน์โหลด แต่เป็นการเอ่อเหมือนหล่อเลี้ยงโลกเสมือนที่มันซับซ้อนมาก ๆ ให้มีชีวิตชีวาตลอดเวลาครับ
พอมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว หกจี จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ให้เราได้สัมผัสบ้างคะ แบบที่ ห้าจี ยังทำไม่ได้
มันจะทำให้หลายอย่างที่เราเคยเห็นแต่ในหนังไซไฟกลายเป็นจริงขึ้นมาได้เลยครับ หลักๆ ที่เขาพูดถึงกันเยอะๆ แล้วมันมักจะทำงานเชื่อมโยงกัน มีอยู่ สี่ อย่างครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือการสื่อสารแบบโฮโลแกรม หรือ holographic telepresence ครับ
โฮโลแกรม
ใช่ครับ ลองนึกภาพแทนที่เราจะเห็นหน้าเพื่อนร่วมงานบนจอ สอง มิติธรรมดา เราเห็นเป็นภาพโฮโลแกรม สาม มิติเลย นั่งอยู่ตรงข้ามเราจริง
โห เหมือนเขามาอยู่ตรงหน้าเราเลย
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่นั่นจริง ๆ หรือ sense of presence ที่เขาเรียกกัน การจะทำให้ภาพและการโต้ตอบมันสมจริงได้ขนาดนั้น ต้องใช้แบนด์วิดต์มหาศาล แล้วก็ความหน่วงต่ำมากๆ ระดับไมโครวินาทีของ หกจี เนี่ยแหละครับที่จำเป็น แล้วก็อาจจะไปถึงขั้นที่เราสัมผัสหรือจับมือกับโฮโลแกรมได้ด้วยนะครับ ถ้ามันไปประสานกับเทคโนโลยีถัดไป
สัมผัสได้ด้วยเหรอคะ เทคโนโลยีอะไรคะ
ก็คืออินเทอร์เน็ตแห่งประสาทสัมผัส หรือ Internet of Senses โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่า Tactile Internet ครับ ใช่ครับ คือการส่งผ่านการสัมผัส และการควบคุมทางกายภาพผ่านเครือข่าย เคสที่ชัดๆ เลยก็คือเรื่องการผ่าตัดทางไกลที่เราคุยกันไปตะกี้นี้
อ๋อค่ะ
หมอผ่าตัดเนี่ยสามารถรู้สึกถึงแรงต้านของเนื้อเยื่อผ่านเครื่องมือได้เลย แม้จะอยู่คนละซีกโลก ซึ่งแน่นอนว่าต้องการความหน่วงต่ำกว่า หนึ่ง millisec หรือ sub หนึ่ง millisec ความเสถียรเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือระดับ เซเว่น nines ที่เขาว่ากัน แล้วก็ความผันผวนของสัญญาณหรือ jitter ต้องต่ำมากๆมากๆ ระดับไมโครวินาทีเลยเพื่อให้การควบคุมกับการตอบสนองแบบ haptic มันราบรื่นเหมือนหมอลงมือทำเองจริง ๆ
ฟังดูสุดยอดเลยค่ะ แล้วอย่างที่ สาม ล่ะคะ
อย่างที่ สาม นี่ก็น่าสนใจมาก ๆ ครับ คือเครือข่ายในฐานะเซนเซอร์ หรือ Network as a Sensor N O S หรืออีกชื่อที่เริ่มได้ยินบ่อยๆ คือ ISAC Integrated Sensing and Communication
เดี๋ยวนะคะ เครือข่ายเป็นเซ็นเซอร์ หมายความว่ายังไงคะ เหมือนมันมีตาเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ แต่ใช้คลื่นวิทยุแทนแสง โดยเฉพาะพวกคลื่นความถี่สูงอย่าง Sub T H Z เนี่ยครับ
ค่ะ
มันทำงานคล้ายๆโซนาร์หรือเรดาร์ คือสถานีฐานเนี่ย นอกจากจะส่งสัญญาณสื่อสารตามปกติแล้ว มันยังฟังสัญญาณที่สะท้อนกลับมาจากวัตถุต่างๆ รอบตัวมันด้วย
อ๋อ ฟังเสียงสะท้อน
ใช่ครับ ฟัง echoes แล้ว เอ ไอ ในระบบเนี่ย ก็จะวิเคราะห์สัญญาณสะท้อนพวกนี้ว่ามันกลับมาช้าแค่ไหน ความถี่เปลี่ยนไปไหมอะไรแบบเนี้ยทำให้เครือข่ายมันเห็น หรือสร้างแผนที่สภาพแวดล้อมได้เลย มันสามารถรู้ตำแหน่งวัตถุ ตรวจจับการเคลื่อนไหว ท่าทาง หรือแม้กระทั่งจับสัญญาณชีพบางอย่างได้ โดยที่วัตถุนั้นๆ ไม่จำเป็นต้องติดเซ็นเซอร์อะไรเลยนะครับ
โห ไม่ต้องติดเซ็นเซอร์ก็รู้ได้เหรอคะ สุดยอดเลยแล้วอย่างสุดท้ายคืออะไรคะ
อย่างสุดท้ายคือคู่แฝดดิจิทัลหรือ Digital Twins ครับ อันนี้คือการสร้างสำเนาเสมือนของสิ่งของจริง ๆ ขึ้นมาในโลกดิจิทัล
ต่อเคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ อาจจะเป็นเครื่องจักรในโรงงานหรือเมืองทั้งเมืองเลยก็ได้ แต่ หกจี ทำให้มันไม่ใช่แค่โมเดลสามมิติสวย ๆ ธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริงแบบเรียลไทม์เลย
Real time
ใช่ครับ เพราะข้อมูลจากโลกจริงอาจจะมาจาก NAS ที่เราคุยกันตะกี้ หรือจากเซ็นเซอร์ ไอ โอ ที อื่น ๆ เนี่ย มันจะถูกป้อนเข้า digital twin ตลอดเวลาแบบ Real Time Synchronization เลย ทำให้เราใช้วิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน ทดลองจำลองอนาคต หรือแม้กระทั่งส่งคำสั่งควบคุมกลับไปยังโลกจริงได้ด้วยครับ เป็น two-way information flow
ฟังดูแล้วแอปพลิเคชันพวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ เหมือนต้องทำงานร่วมกันตลอดเวลา
ถูกต้องเลยครับ มันเหมือนเป็นชุดเทคโนโลยีที่ส่งเสริมกันมาก ๆ ลองนึกภาพการประชุมแบบโฮโลแกรมที่สมจริงมาก ๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนประชุมอาจจะอยากจับมือกัน ซึ่งก็ต้องใช้ Internet of Sensors
อืม
แต่การจะจับมือกันได้ เครือข่ายก็ต้องรู้ก่อนว่ามือแต่ละคนอยู่ตรงไหน ซึ่งก็คือ NAS
อ๋อ ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมเสมือนของห้องประชุม หรือ Digital Twin ที่ทุกคนแชร์กันอยู่ หกจี ก็คือแพลตฟอร์มที่รวมเอา การรับรู้ การจำลอง การโต้ตอบ และการแสดงผลพวกนี้เข้าไว้ด้วยกันหมดเลยครับ
หลังมันต้องใช้เทคโนโลยีอะไรที่ซับซ้อนมากๆเลยใช่ไหมคะ มีอะไรเป็นหัวใจสำคัญบ้างคะ
ครับ มีเทคโนโลยีแกนหลักอยู่ สาม อย่างที่ทำงานเกี่ยวเนื่องกันเหมือนโดมิโนเลยครับ คือคลื่น Terahertz หรือ T H Z พื้นผิวอัจฉริยะหรือ RIS แล้วก็เครือข่ายที่ขับเคลื่อนด้วย A I หรือ AI-Native ครับ
ค่ะ เริ่มที่ T H Z ก่อนเลยค่ะ
ครับ คลื่น Terahertz โดยเฉพาะย่าน Sub T H Z ประมาณ ร้อยถึงสามร้อย กิกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับทำไมต้องใช้ ก็เพราะมันมีถนนข้อมูลหรือ bandwidth ที่กว้างมากๆมาก
กว้างกว่าคลื่นที่เราใช้ตอนนี้เยอะเลย
ๆ เยอะมากครับ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการทำความเร็วระดับ Tbps ที่เราคุยกัน แต่ปัญหามันก็คือคลื่น T H Z มันค่อนข้างเอ่อเปราะบางครับ สัญญาณมันลดทอนเร็วมากในอากาศ และที่สำคัญคือมันถูกบล็อกง่ายมากเลย
บล็อกง่าย
ใช่ครับ นึกภาพเหมือนแสงเลเซอร์ มันเดินทางไปเส้นตรง ทะลุสิ่งกีดขวางไม่เก่ง แค่มือเราบัง ผนัง หรือแม้กระทั่งฝนตกหนักๆก็บังได้แล้วครับ
อ้าว แล้วถ้าสัญญาณมันถูกบังง่ายขนาดนี้จะใช้งานจริงได้ยังไงคะ โดยเฉพาะในเมืองที่ตึกเยอะ
นั่นแหละครับ คือปัญหาที่ต้องแก้ด้วยเทคโนโลยีที่ สอง คือพื้นผิวอัจฉริยะ หรือ Reconfigurable Intelligent Surfaces R I S
ๆ พื้นผิวอัจฉริยะ มันคืออะไรคะ
ลองนึกภาพแผ่นบางๆ คล้ายๆ wallpaper นะครับ ที่ติดอยู่ตามผนังหรือเพดาน แต่แผ่นนี้ไม่ใช่แผ่นธรรมดา มันเหมือนเป็นกระจกอัจฉริยะ ที่สามารถควบคุมการสะท้อนคลื่นวิทยุได้
กระจกสะท้อนคลื่น
ใช่ครับ มันทำงานยังไง คือเมื่อคลื่น Terahertz ที่อาจจะอ่อนแอ หรือกำลังจะถูกบัง มาชนกับ R I S เนี่ย แทนที่มันจะกระเจิงหายไป R I S จะทำหน้าที่ปรับทิศทางของคลื่น โดยการควบคุมเฟสการสะท้อนของชิ้นส่วนเล็กๆ บนผิวของมัน เพื่อสะท้อนและหักเหสัญญาณ T H Z นั้น ให้เลี้ยวอ้อมสิ่งกีดขวาง แล้วไปรวมกันที่ตัวรับสัญญาณเป้าหมายอย่างแม่นยำเลยครับ
อ๋อ เหมือนช่วยนำทางสัญญาณอ้อมสิ่งกีดขวางไป
ถูกต้องครับ เปรียบเทียบง่ายๆ แทนที่จะพยายามตะโกนให้ดังขึ้นเหมือนตอน ห้าจี ที่ใช้สัญญาณแรงๆ หกจี จะใช้ R I S เหมือนกระจกจำนวนมาก มาช่วยนำทางเสียงกระซิบ หรือคลื่น T H Z เนี่ยอ้อมสิ่งกีดขวางไปถึงหูผู้ฟัง ด้วยพลังงานน้อยมากๆด้วยครับ เพราะส่วนใหญ่มันเป็น passive
ฟังดูเหมือนระบบกระจกนำทางสัญญาณที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ แล้วใครจะมาคอยควบคุมกระจกนับไม่ถ้วนพวกนี้ ให้ทำงานได้ทันเวลาล่ะคะ แบบเรียลไทม์เลย
คำถามยอดเยี่ยมเลยครับ นั่นก็นำไปสู่เทคโนโลยีที่ สาม ซึ่งสำคัญมาก ๆ ก็คือ เครือข่ายที่ขับเคลื่อนด้วย A I หรือ A I Native Network
เอ ไอ มาเกี่ยวตรงนี้เอง
ใช่ครับ การจะจัดการทั้งเสาส่งสัญญาณ T H Z ไหน จะต้องจัดการ R I S อีก อาจจะนับพันล้านชิ้นทั่วเมือง ที่แต่ละชิ้นต้องปรับการสะท้อนสัญญาณตามผู้ใช้ที่เคลื่อนที่ตลอดเวลา ในระดับไมโครวินาทีเนี่ย มันซับซ้อนเกินกว่ามนุษย์ หรืออัลกอริทึมแบบเดิมๆ จะรับมือไหวครับ หกจี จึงต้องมี A I เป็นแกนหลักตั้งแต่การออกแบบ หรือที่เขาเรียกว่า A I Native ครับผม
อ๋อ มันต่างจาก เอ ไอ ที่เราใช้กันใน ห้าจี ตอนนี้ยังไงคะ
ใน ห้าจี เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ A I infused คือเราสร้างเครือข่ายเสร็จแล้ว ค่อยเอา A I มาใส่เพิ่ม เพื่อช่วยงานบางอย่าง เหมือนเราซื้อรถมาแล้ว ค่อยติดระบบช่วยเหลือการขับขี่เพิ่มทีหลัง
ค่ะ
แต่ หกจี ที่เป็น A I native เนี่ย มันเหมือนการออกแบบรถยนต์ไฟฟ้า ที่มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ เป็นหัวใจหลักมาตั้งแต่ต้นเลยครับ เอ ไอ ไม่ได้แค่มาช่วย หกจี นะครับ แต่ เอ ไอ คือส่วนสำคัญของสถาปัตยกรรม หกจี เลยครับ
โห คือ เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งของ หกจี ไปเลย
ใช่ครับ หน้าที่มันก็คือตั้งแต่จัดการทรัพยากรที่ซับซ้อนมากๆ ควบคุมเครือข่ายอัตโนมัติ ปรับปรุงตัวเอง หรือแม้กระทั่งซ่อมแซมตัวเองได้เลยครับ
ฟังดูแล้วการพัฒนา หกจี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีเพียวๆแล้วนะคะ เหมือนมีการแข่งขันกันดุเดือดมากเลยค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ และภูมิรัฐศาสตร์ หรือ geopolitical tension อย่างเข้มข้นเลยครับ บทเรียนจาก ไฟว์จี คือใครที่สามารถกำหนดมาตรฐานโลกได้ และก็ถือครองสิทธิบัตรที่จำเป็นต่อมาตรฐาน หรือ เอส อี พี เอส ได้มากเนี่ย ก็จะได้เปรียบทั้งทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติเลย การกำหนดทิศทางของ หกจี จึงเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่สำหรับทศวรรษหน้าเลยครับ
แล้วภาพรวมตอนนี้ณปลายปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ใครดูมีภาษีดีกว่ากันคะ ใครนำอยู่
เอ่อตอนนี้ก็มีผู้เล่นหลักๆ ที่ขับเคี่ยวกันอยู่ครับ จีน แน่นอนนำโดยหัวเว่ยแล้วก็การสนับสนุนจากรัฐบาล เขาจะโดดเด่นเรื่องจำนวนสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องกับ หกจี มีรายงานว่าถือครองอยู่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโลกเลย แล้วก็ทุ่มงบวิจัยมหาศาล
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยนะคะ
ครับผม ส่วนสหรัฐอเมริกาผ่านกลุ่มอย่าง NextG Alliance เนี่ยเขาจะเน้นการวางกลยุทธ์กำหนดทิศทาง แล้วก็สร้างพันธมิตร พยายามผลักดันแนวคิดสำคัญสำคัญๆอย่าง ISAC หรือการใช้งานในภาคอุตสาหกรรม เกาหลีใต้ก็มีซัมซุงเป็นหัวหอกสำคัญเลย ในการวิจัยและพัฒนา โดยเฉพาะการผลักดันแนวคิด เอ ไอ Native ให้เป็นหัวใจของ หกจี
อืม ค่ะ
และก็ญี่ปุ่นครับ เอ็น ที ที Docomo ก็มีความก้าวหน้าในการทดสอบเทคโนโลยีอย่าง Sub ที เอช จี ซี กับ RIS และก็มีบทบาทสำคัญในองค์กรกำหนดมาตรฐานอย่าง สามจีพีพี ด้วยครับ ถ้าให้สรุปสั้นๆนะครับ อาจจะมองว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างแนวทางที่เน้นปริมาณ คือจีนที่นำด้วยจำนวนสิทธิบัตร กับแนวทางที่เน้นกลยุทธ์กำหนดสถาปัตยกรรมหลัก เช่นสหรัฐ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ที่พยายามผลักดัน เอ ไอ Native หรือ ไอ เอส เค ซี ซึ่งถ้าแนวทางหลังเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานหลักสำเร็จ ก็อาจจะทำให้สิทธิบัตรบางส่วนของจีน อาจจะไม่ตรงกับมาตรฐานที่ออกมาได้ก็ได้ เป็นเกมที่ต้องจับตาดูกันยาวๆครับ
เป็นเกมที่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ แล้วเราคนทั่วไปล่ะคะ จะได้สัมผัส หกจี กันจริง ๆ เมื่อไหร่คะ มีกรอบเวลาชัดเจนออกมาหรือยังคะ
ครับ กระบวนการสร้างมาตรฐานเทคโนโลยีแบบนี้มันใช้เวลาพอสมควรเลยครับ มี สอง องค์กรหลักๆ คือ ไอ ที ยู ที่กำหนดภาพรวม หรือ ไอ เอ็ม ที สองพันสามสิบ กับ สามจีพีพี ที่พัฒนาข้อกำหนดทางเทคนิคเชิงลึก ตอนนี้ณปลายปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นศึกษาหรือ study phase กันอยู่ครับ
อ๋อ ยังอยู่ในช่วงศึกษา
ใช่ครับไทม์ไลน์คร่าวๆที่คาดการณ์กันก็คือช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นช่วงศึกษาแล้วก็กำหนดข้อกำหนดต่างๆ แล้วช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า จะเริ่มทำงานเชิงกำหนดมาตรฐานกันจริงจังใน ทรี จี พี พี สำหรับ Release ยี่สิบเอ็ด ซึ่งคาดว่าจะเป็น หกจี ชุดแรก ตั้งเป้าให้เสร็จราวๆต้นปี สองพันยี่สิบเก้า เพื่อเสนอให้ ไอ ที ยู แล้วก็ในปี สองพันสามสิบ ทาง ไอ ที ยู ก็น่าจะอนุมัติมาตรฐาน หกจี หรือ ไอ เอ็ม ที สองพันสามสิบ อย่างเป็นทางการครับ
งั้นก็คือปี สองพันสามสิบ
ครับผม ดังนั้นถ้าถามว่าการเปิดตัวเชิงพาณิชย์ครั้งแรกจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คำตอบที่เห็นตรงกันในอุตสาหกรรมตอนนี้ก็คือประมาณปี สองพันสามสิบ ครับ
ประมาณปี สองพันสามสิบ แปลว่าก็อีกหลายปีเลยนะคะ กว่าเราจะได้ใช้ หกจี แล้วระหว่างนี้ล่ะคะ ไฟว์จี ที่เราใช้อยู่จะหยุดพัฒนาไปเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่หยุดครับ ไม่หยุด จริง ๆ แล้วตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมกำลังพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า ไฟว์จี Advanced ควบคู่กับการศึกษา หกจี เลยครับ
ไฟว์จี Advanced
ใช่ครับ ก็คือพวก สาม จี พี พี Release สิบเก้า ยี่สิบ เป็นต้นไป ซึ่ง ห้าจี Advanced เนี่ยแหละครับ จะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมหรือ Bridge Strategy ไปสู่ หกจี คือเราจะเริ่มเห็นฟีเจอร์ที่คาดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ หกจี อย่างเช่นการใช้ เอ ไอ มาช่วยจัดการเครือข่าย หรือการทดลองใช้ความสามารถในการ Sensing หรือ ไอ แซค เนี่ย ทยอยนำมาใส่ใน ห้าจี Advanced ช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเก้า นี้แหละครับ
อ๋อ ค่อยๆ ใส่ฟีเจอร์ หกจี เข้ามาใน ห้าจี ก่อน
ใช่ครับ เป็นการค่อยๆ ปูทางให้ผู้บริการได้ลงทุน ได้ทดสอบตลาดก่อนที่ หกจี แบบเต็มรูปแบบจริง ๆ จะมาถึงในปี สองพันสามสิบ นั่นเองครับ
เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของ หกจี กันไปพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่วิสัยทัศน์ที่ไปไกลกว่าแค่เรื่องความเร็ว สู่การหลอมรวมโลกต่างๆ เข้าด้วยกัน ศักยภาพที่น่าตื่นตามาก ๆ อย่างโฮโลแกรมหรือการสัมผัสทางไกล ไปจนถึงเทคโนโลยีเบื้องหลังที่เอ่อท้าทายมาก ๆ อย่าง THIC RIS แล้วก็ AI-Native รวมถึงภาพการแข่งขันระดับโลกแล้วก็กรอบเวลาที่เราน่าจะได้ใช้งานกัน
ใช่ครับ จะเห็นว่า หกจี นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเลขความเร็วจริง ๆ นะครับ มันคือการผสมผสานเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับทั้งโลกดิจิทัลแล้วก็โลกกายภาพไปเลย โดยมีเป้าหมายเปิดตัวราวๆปี สองพันสามสิบ แล้วก็มี ห้าจี Advanced เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญครับ
เป็นเรื่องที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้มีมุมมองอะไรที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อไหมคะ
อืม มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าขบคิดเหมือนกันครับ คือในเมื่อเป้าหมายใหญ่ของ หกจี คือการหลอมรวมโลกทางกายภาพ โลกดิจิทัล แล้วก็โลกชีวภาพ เข้าด้วยกันจนแทบจะแยกไม่ออก แล้วก็ทำให้เครือข่ายกลายเป็นเหมือนระบบประสาทส่วนต่อขยายของเราเนี่ย
ค่ะ
คำถามที่น่าคิดก็คือ เมื่อเส้นแบ่งความเป็นจริงเหล่านี้ มันเลือนรางลงเรื่อยๆ เนี่ย มันอาจจะนำมาซึ่งคำถามเชิงจริยธรรม หรือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในมิติไหนบ้าง ที่ปัจจุบันเนี่ยการพัฒนาทางเทคนิคอาจจะยังมองข้ามไป หรือว่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญมากพอ นี่อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนี้ต่อไปครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ